พระจริงปะเอาเลยเริ่มเลยปะ
พระจริงครับเป็นพระขุนแผนวัดป่าเลไลครับผม
เสน่ห์ใช่ไหมฮะ
อ่ะพี่เป้เป็นไง
อะไรนะครับ
ขุนพันธ์3ค่ะกำลังจะเข้าแล้ว
ความจริงแล้วผมเป็นบทบาทเสริมครับ
ค่ะ
ในภาคนี้เพราะว่าภาคที่แล้วเล่นเป็นเสือใบแล้ว
ค่ะ
ก็แต่ไปดูตอนถ่ายทำนี่แบบยิ่งใหญ่มากครับอยากให้ทุกคนได้ชมกันครับ
อืม
หลายๆคนก็รอกันกลับมาของเราแล้ววันนี้ก็กลับมา
ก็กลับมานิดนึงไม่ต้องลองไปดูครับลองไปดูครับ
เออ
จริงๆความสำเร็จของขุนพันธ์นะคะอย่างภาคที่แล้วเองอย่างภาคนี้เองมันยังไงบ้างอ่ะพี่เป้
เออ
ก็สำหรับตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดหนังแบบนี้บ่อยๆ แล้วก็เป็นหนังที่ Thailand Only เป็นเรื่องของประเทศไทยเท่านั้นที่ทำได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนได้เข้าไปชมกันอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณมากที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับทั้งสองภาคขอบคุณครับ
ใจหายไหมมันตำนานแล้วเนาะเป้
ไม่หายครับไม่หายเพราะว่าเราก็
ไม่หาย
มีโอกาสได้ไปอยู่ในตำนานนี้ซึ่งดีใจมากครับ
เออ
คิดว่ามันจะมีจุดอย่างที่บอกบนเวทีไหมคะ
3.5
3.3.1 3.2
ต้องเป่าหูพุ่งกลับไหมคะ
เอาจริงแล้ว ผมได้ยินเขาคุยกันมานะครับ
ยังไงคะ
ว่าเขาจะทำเป็นแบบ ยังไม่กล้าบอกเลยครับ
อ้าว
เดี๋ยวไม่ได้ทำครับ
อาจจะ feel แบบคืออเวนเจอร์มาย้อนกลับไป 0.1 ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ
จุดเริ่มต้นของแต่ละคน
มีเสือใบภาคแยก
เออ
ฝากด้วยนะครับ
เออถ้ามีรับเลยไหมคะ
รับเลยครับผมชอบตัวละครตัวนี้มากครับเป็นอะไรที่
เออ
เราได้ไปทำในสิ่งที่เด็กผู้ชายอยากทำขี่ม้ายิงปืนอะไรเงี้ยครับ
อ่ะฝากหน่อยค่ะพี่เป้
ก็ขุนพันธ์3นะครับเดินทางมา10 กว่าปีแล้วนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับหนังสำหรับทุกคนเลยครับฝากด้วยครับ
เออ
ชีวิตช่วงนี้ก็ทำลมนมบอยครับแล้วก็รอถ่ายทำละครครับแล้วก็ทำงาน เพลงปกติครับ
งานก็กำลังรุ่งเลยแล้วตอนนี้อัปเดตสถานะหัวใจด้วยค่ะ
ใจโสดครับผมโสด
เอาตอนนี้คือโสดแล้วเหรอคะ
โสดแล้วครับปกติ
อันนี้
เกิดอะไรขึ้นครับพี่เป้
คือถือว่าเลิกกันอย่างเป็นทางการ
ใช่ครับ
นานหรือยังคะพี่เป้
นะสักพักหนึ่งครับปลายปีครับปลายปี
จริงก่อนหน้านี้หลายๆคนเชียร์เนาะบอกว่าพวกเรามันดูเข้ากันแบบดูน่ารักมากเลยมันสาเหตุอะไรพอจะบอกได้ไหมคะ
ก็จุดมุ่งหมายจะไม่ตรงกันครับ
ตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับไม่กล้าพูดเยอะเลยครับผมสบายดีครับขอบคุณมากนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับสบายดีครับ
เออจริงตั้งแต่เลิกกันมีโอกาสได้คุยหรือได้ติดต่อ
เป็นเพื่อนกันเลยครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับวันนี้ก็เพิ่งไปถ่ายแบบด้วยกันมาครับ
อ๋อ เออ
แสดงว่ามีการพูดคุยกันดีแล้วว่าสถานะเพื่อนมันดีที่สุดแล้วสำหรับเรา
ก็อย่างนั้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
อืมอืม
ว่ากี่ปีคะพี่
ประมาณ3ครับ
มันยากไหมพี่เป้
ก็ยากตอนตอบนี่แหละครับยากสุดเลยขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
อืมอืมอืม
อยากหลายๆคนเชียร์คู่เรามาโดยตลอดพี่เป้อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆคะ
อืม
เอ่อ
อ่าโอเค
เรียกว่าอะไรอะเรียกว่าติดตามเราก็ขอบคุณมากครับทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามฝากด้วยนะครับ
อ่า
หลังจากนี้วางแผนยังไงบ้างคะกับรักครั้งใหม่จะ พร้อมหรือยังไง
ก็ความจริงแล้วผมก็เรื่องความรักที่ผมก็พยายามแบบเงียบๆมาตลอดครับผมก็ คงจะพยายามแบบสบายๆต่อไปครับไม่ได้โฟกัสมากครับ
แบบนี้ถ้าเกิดครั้งหน้าก็อาจจะไม่ได้เปิดตัวเหมือนเดิมเนอะถ้าแบบ
ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดครับแต่ว่าไป ถ่ายรายการด้วยกันมาครับก็เลยมันก็เลยกลายเป็น
เออ
เปิดไปเลยครับใช่ครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทุกอย่างครับรวมถึงตอนเลิกกันก็ เข้าใจได้เช่นเดียวกันนะก็ต้องมาพูดเหมือนกัน
ตอนนี้ก็คือ move on ต่อไปใช้ชีวิตต่อไป
ใช่ครับใช่ครับ ถามได้ชิวๆนะครับขอบคุณมาก
<laughs> ชิว
ขอบคุณที่แบบเฮ้ยโทนแบบโทนมันต่ำลงมาเลยไม่ต้องห่วง
เข็ดกับความ
เปลี่ยนมูดให้
นะครับ
ไหมอะคะเข็ดกับความรักไหม
อะไรครับ ไม่มีใครเข็ดกับความรักหรอกครับ ไม่มีใครเข็ดกับความรักหรอกครับ
ก็พร้อมเปิดใจ
แต่ว่าระบบของมันอาจจะไม่ได้เป็นระบบความรักของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับของผมก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ไม่ hurt ครับไม่ hurt
จะมีการกลับมาร่วมงานกันหรือว่า
ร่วมงานกันได้ปกติเลยครับทำงานกันช่วยเหลือให้คำปรึกษากันได้สบายมากครับ
อย่างเราไลฟ์สไตล์เหมือนกันต่อยมวยหรืออะไรเงี้ยยังสามารถ
อืม ก็สามารถครับ เป็นเพื่อนกันได้ครับก็มาต่อยมวยได้ด้วยกันได้ครับเขาก็ไปเล่นยูโดยิมผมฮะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นคนสอนครับ
เออ
ถ้าในอนาคตจะกลับมาสานสัมพันธ์หรืออะไรยังไงได้
เรื่องในอนาคตเราก็ตอบไม่ได้จริงๆครับตอบไม่ได้จริงๆครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
ตอนนี้ happy กับสถานะเพื่อน
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวการเดินทางมันยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายครับ
พอโสดแล้วเนื้อหอมขึ้นไหมอะ
ไม่มีอะไรเลยครับ เงียบๆเลยครับสบายๆเลยครับใช่ครับ ก็อยู่กับแก๊งเพื่อนๆครับทำงานด้วยกัน
ไงว่าพี่เป้
อะไรฮะ
ก็ยังไม่มีคนรู้ไงว่าพี่เป้โสด
ไม่มีคนรู้
โอ้ตอนนี้นะดูจำนวนกล้องและจำนวนไมค์แล้วถ้าเขาออกอากาศตามจำนวนที่เขามาเนี่ยผมว่ารู้ครับ
อ่า ทั้งประเทศ
ยังไงก็รู้ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้สาวๆต่อคิวมาว่าไงอะคะ
อุ้ยไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ
เออ
ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ
โอเค
โอเค
ค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ